กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ โรงเรียนบัวหลวงวิทยาคมและบ้านสวนดนตรี ได้ดำเนินการจัดโครงการกิจกรรมต้นกล้านันทนาการ ภายใต้การส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมนันทนาการสำหรับเด็กและเยาวชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น ซึ่งมุ่งผลสัมฤทธิ์ให้ผู้ที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้ เกิดการพัฒนาด้านนันทนาการอย่างยั่งยืน และภาพลักษณ์ที่ดีต่อการส่งเสริมด้านนันทนาการของจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โดมสวนรมบุรี สองร้อย ปีเทศบาลเมืองบุรีรัมย์แห่งนี้ ซึ่งประกอบด้วย สอง กิจกรรม หนึ่ง การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ชายหญิง ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สิบ คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สิบ คน รวมจำนวน ยี่สิบ คน สอง การประกวดวงดนตรีสตริง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก หรือเทียบเท่า มีผู้เข้าประกวดจำนวน สิบ วง ทั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จากเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ และได้รับความอนุเคราะห์คณะกรรมการตัดสินจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ และโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม เห็นควรขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดกิจกรรมเยาวชนต้นกล้านันทนาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
และการกีฬา จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ท่านหัวหน้าส่วน ท่านแขกผู้มีเกียรติและ นักเรียนที่รักทุกคนครับ ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติผมมาเป็นประธาน ในพิธีเปิด ใน กิจกรรมนันทนาการในครั้งนี้ น่าเสียดาย ว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้ สถานที่ก็เอื้อเฟื้อให้ แต่ ว่าการขับร้องร้องเพลง มันเป็นอาชีพ หนึ่งที่สร้างรายได้ ให้กับ ผู้คน อย่างมากมาย สมัยก่อนมองว่าการร้องเพลงเต้นรำทำเพลง เป็นสิ่งที่ไม่ควร สมัยโบราณนั้น แต่วันนี้ไม่ใช่ และผมเชื่อว่านักเรียนทุกคนที่รักการร้องเพลงชอบการร้องเพลงเล่นดนตรี คงได้ไปจักและเห็นแล้ว วันนี้ นักร้องหน้าใหม่ เด็กๆนักเรียนแต่งเพลงเองก็เป็น ลง YouTube เป็นนักร้องไม่ต้องเข้าสังกัดใดๆก็ได้ ทำเงินให้ เลี้ยงครอบครัวได้ ทั้งที่ที่ยังเรียนไม่จบ เรามาครับ ก็ ในโอกาสนี้ ได้ ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว ผมขอ เปิดกิจกรรม ต้นกล้านันทนาการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บัดนี้ครับ
ค่ะ คณะผู้จัดงานด้วยนะคะสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ช่างภาพครบไหมคะ กล้องใหญ่ นับนะคะหนึ่งสองสามค่ะยิ้มสวยๆค่ะ เดี๋ยวขออีกสี่สาวค่ะ จ้ำเลยค่ะลูก จ้ำเลยค่ะ รองเท้าแก้วนะคะ เป็นรองเท้าแก้วแล้ว ประกบซ้ายขวาค่ะด้านละสองเลยจ้ะ คุณครูด้วยนะคะ คุณครูที่พาเด็กมานะคะเชิญได้นะคะ คุณครู ขอบคุณค่ะ
ครับก็สวัสดี น้องๆนักเรียนทุกๆคนนะครับแล้วก็สวัสดีแขก ผู้มีเกียรติมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านนะครับก่อนอื่นก็ต้อง ขอพูดถึงว่า กิจกรรมนี้เป็น อะไรที่ เป็นสิ่งใหม่ ในความที่มัน มีความเก่าอยู่ เก่าก็คือก็เป็นดนตรีนี่แหละนะครับ เราก็เคยเห็นกิจกรรมดนตรีมาหลากหลายรูปแบบ ผมนั่งดูคำว่านันทนาการอยู่นาน นะครับ เขาบอกว่ามันหมายถึงกิจกรรมที่มีขึ้นเพื่อความ ผ่อนคลายตามความสมัครใจ นะครับ และทีนี้พอในวันนี้ผมมาเห็น
นั่นแปลว่าไม่เพราะ ดังกันหมดเลยถล่มทลาย มันก็ไม่รู้สึกอะไร นะครับ บางวงเล่นเหมือนวิ่งแข่งอะแข่งกันเข้าเส้นชัยลุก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 ลากกันเข้าไป สุดท้ายมันล่มนะครับ สังเกตได้เลยส่งเมื่อไหร่กลับมาตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่ อันนี้เราต้อง ระมัดระวัง แล้วในยุคเทคโนโลยีขนาดนี้ครูมั่นใจว่าทุกวงถ่ายคลิปไว้หมดละ ลองกลับไปเปิดแล้วทบทวนดู อย่าเปิดชื่นชมตัวเองนะ ถ้าอยากจะพัฒนา กรุณาเปิดแล้วจับผิดตัวเอง ถ้าเปิดเพื่อชื่นชมตัวเองมันจะไม่ค่อยได้พัฒนาครับ เปิดแล้วลองคิดซิว่าเป็นวงอื่น แล้วนั่งจับผิดดู เราจะพบว่าเรามีข้อด้อยอะไร แล้วเราก็จะไม่ผิดพลาดอีก เราจะดีขึ้นดีขึ้น ขอบคุณที่เล่นดนตรีอย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณนักดนตรีนักร้องทุกคนที่มาในงานวันนี้ มันทำให้เห็นว่าบุรีรัมย์ของเรานั้นยังไปต่อได้ในเรื่องของวงดนตรีและนักร้อง ขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้นะครับ ที่เห็นความสำคัญด้านดนตรีของเยาวชนนะครับ หวังว่าจะได้เห็นงานแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ โชคดีทุกวงครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณคำติชมของท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านนะคะ เชิญน้องๆได้ สรุปผลการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งระดับมต้นนะคะ รองชนะเลิศอันดับสองค่ะ จากโรงเรียน ภัทรบพิตรค่ะ เด็กหญิงสุดารัตน์กิจรำค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นดีๆที่น้องจะได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ พร้อมถ้วยรางวัลด้วยนะคะ นะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ขอซาวหน่อยค่ะ ไม่มีซาวเหรอ อ๋อ จากโรงเรียนภัทรบพิตรค่ะ เด็กหญิงสิศักดิ์ศรีวิมลพันธการค่ะ พร้อมถ้วยด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ และรางวัลชนะเลิศค่ะ จากโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมค่ะ เด็กหญิงยานิสาชมเชยค่ะ พร้อมเงินรางวัล สองพัน บาทและถ้วยด้วยนะคะ ขอบคุณท่านอาจารย์สมศักดิ์จุลเสวตนะคะ จากบ้านสวนดนตรีค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะถ่ายรูปรวมนะคะสำหรับผู้ที่ได้รางวัล รางวัลชนะเลิศอันดับ ที่หนึ่งที่สองแล้วก็ที่สามขึ้นเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ หนึ่งสองสามอยู่ข้างหน้านะคะ น้องๆขนาบข้างได้เลยลูก เชิญด้านข้างได้เลยจ้ะมาเลย เด็กๆเด็กๆด้านข้างเลยค่ะลูก อ่าโอเคค่ะ หนึ่งสองสามยิ้มค่ะ แล้วก็ให้สัญญาณด้วยนะคะ จะได้ยิ้มถูกต้อง ท่าไหมคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอเชิญท่าน ค่ะ ส่วนรางวัลชมเชยนะคะ ไปหาพี่ๆเสื้อเหลืองๆนะคะ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาด้านข้างนะคะ ยังไงขอให้ท่านคณะกรรมการนะคะ ทุกท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะ ต่อไปเป็นรางวัล เพลงไทยลูกทุ่งระดับม.ปลายนะคะ ขอเชิญน้องๆทุกคนนะคะ ขึ้นมาบริเวณบนเวทีด้วยนะคะ รางวัล การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งระดับม.ปลายนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ จากโรงเรียนตลาดโพพิทยาคมค่ะ นายธาราดลแก้วหานาคนะคะ ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดรธนพลตรีรชาตินะคะ ท่านประธานกรรมการมอบถ้วยรางวัล และก็เงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาทค่ะ เชิญค่ะ ขอบพระคุณค่ะ รางวัลต่อไปนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ จากโรงเรียน กระสังพิทยาคมค่ะ นางสาวชนทิชาเพ็งนาคค่ะ ได้รับเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมถ้วยด้วยนะคะ และรางวัลชนะเลิศค่ะ จากโรงเรียนภัทรบพิตรค่ะ นางสาววิไลรัตน์นินจีค่ะ ได้รับเงินรางวัล สองพัน บาทพร้อมถ้วยด้วยนะคะ ยินดีด้วยสำหรับผู้ที่ได้รางวัลทุกท่านเลยนะคะ ส่วนน้องๆคนไหนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่านี่อาจจะเป็นเพียงแค่พื้นฐานขั้นต้นให้น้องๆได้พัฒนาตนเองต่อไปค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญถ่ายรูปหมู่ดังภาพสักครู่นะคะ น้องๆที่ได้รับรางวัลนะคะ พร้อมท่านคณะกรรมการค่ะ เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ น้องๆที่ได้รางวัลชมเชยก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เรามีรางวัลปลอบใจนะ ด้านข้างเลยนะคะ ช่างภาพคะ โอเคหรือยังคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ โรงเรียน โรงเรียนละหานทรายค่ะวงเลมอนแบนด์ค่ะ ขอเชิญนะคะ ท่านผู้ช่วยท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ท่านสานิตปรากฏมาศมอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัล สองพัน บาทนะคะ สองคนนะคะ ขอตัวแทนสองคนค่ะ คนหนึ่งรับรางวัล คนหนึ่งรับถ้วยนะคะ อ่า โโอเค เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ โรงเรียนไทยเจริญวิทยา วงดนตรี Pink Sky ค่ะ ขอเชิญตัวแทนสองคนนะคะ รับรางวัลด้วยค่ะ เป็นเงินรางวัล สามพัน บาทพร้อมถ้วยนะคะ ยินดีกับน้องๆด้วยนะคะ แก้วแก้ว และรางวัลชนะเลิศค่ะ โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมค่ะ วงคแมค่ะ นั่งข้างหน้าเลย พร้อมเงินรางวัล ห้าพัน บาทและก็ถ้วยด้วยนะคะ ดีด้วยค่ะ น้องๆที่ไม่ได้รับรางวัลไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีของน้องๆที่จะได้มาขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเองในอนาคตต่อไปนะคะ ค่ะ ขอถ่ายรูปหมู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ได้รับรางวัลนะคะ ที่หนึ่งที่สองที่สามเชิญด้านหน้าเลยนะคะ น้องๆที่ไม่ได้ก็เข้ามาเหมือนกันค่ะ เชิญเลยค่ะ ขยับเข้ามาเลยจ้ะ ขยับมาเลย ขยับมาเลย ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยนะคะ เวทีนี้ไม่ใช่เวทีที่ตัดสินทุกอย่างนะคะ แต่เป็นเวทีที่ทำให้เราก้าวไปในอนาคตที่ดีต่อไปนะคะ เพื่อจะให้น้องๆได้พัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ เราได้มาโชว์ฝีมือให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าจังหวัดบุรีรัมย์เรามีน้องๆที่เก่งไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการร้องเพลง การแสดงวงดนตรีนี่ไม่น้อยหน้าใครเลยทีเดียว นั่งฟังนั่งดูนี่ขนลุกทุกวงเลยนะคะ เก่งมากๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ